เข็ม ลภัสรดาลำบากใจเคลียร์ดราม่าเพื่อนถูกโยงปมมือที่ 3 หนิงจิน เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2566 ค่ะ ทางช่องอมรินทร์นักแสดงสาวเข็ม ลภัสรดาช่วยเกื้อ เดินทางมาร่วมงานบวงสรวงละครวงศาคณาญาติ ซึ่งภายหลังจบงานก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเพื่อนในแก๊งถูกโยงว่าเป็นข่าวมือที่ 3 ระหว่างหนิงและจินทำให้เจ้าตัวก็ลำบากใจเป็นอย่างมาก เพราะรู้จักกันทั้งสองฝ่าย และเมื่อถามว่ากระแสข่าวออกมาว่าคนใหม่ของจินเป็นเพื่อนของเข็ม ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าเข็มรู้จักพี่หนิงเป็นการส่วนตัวจินเป็นเพื่อนเข็ม แล้วอีกท่านหนึ่งก็เป็นเพื่อนเข็มด้วย แต่ตามที่พี่หนิงได้ลงในเพจของพี่หนิง ตัวเข็มเองและนักแสดงอีกสองท่านเป็นหนึ่งในนั้นที่ยอมรับว่าเป็นเพื่อนกัน และตามที่พี่หนิงลงเลย ที่บอกว่านักแสดงอีกสองท่านไม่รู้เรื่องนี้ รู้พอๆกับหนิง ซึ่งเข็มเองก็รู้เท่าที่พี่หนิงรู้ และเมื่อถามว่าได้คุยกับทางหนิงและจินไหมเพราะมีชื่อเราเข้าไปในเรื่องนี้ด้วย เธอก็ได้บอกว่าไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ แต่ว่าทางพี่หนิง เข็มได้คุยกับทางพี่คนหนึ่งที่พี่หนิงปรึกษาอยู่ ก็บอกว่าหนูไม่รู้เรื่องนี้นะ พี่ที่เข็มได้คุยด้วยก็บอกว่าทราบแล้ว พี่หนิงรู้แล้ว ซึ่งเมื่อถามต่อว่าเข็มไม่สบายใจที่ถูกเอาชื่อไปเกี่ยวข้อง เธอก็บอกว่าอย่างที่บอกเลย เพื่อนก็คือเพื่อน จะผิดจะถูกมันก็คือเพื่อนกลุ่มเดียวกัน เข็มไม่รู้เรื่องนี้นะ เข็มไม่รู้จริงๆ ไม่ได้ถามและไม่มีใครมาพูด และที่สำคัญให้พี่ๆเขาพูดในเรื่องของเขาดีกว่า เข็มก็ดูแลในส่วนเพื่อนเข็มทุกคน เรื่องนี้ลำบากใจที่จะพูดมาก อยากให้พี่ๆเขาคุยกัน มันไม่ใช่เรื่องของเรา เราเป็นคนกลาง ซึ่งเรื่องนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคน และขอให้ทุกคนเคลียร์กันจบลงได้ด้วยดี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ